ธารณะ เป็นคนไม่รังแกเพื่อน เป็นคนมีระเบียบวินัย เป็นคนกตัญญู อย่างนี้พลายไม้และพลายน้ำก็จะแสดงตนออกมาให้พวกเราเห็นเป็นคน เป็นรูปร่างเป็นคน
ผมเคยเจอผมเคยเจอตะภาพตะก้าลอยได้
แต่ถ้าเรา ถ้าเราเป็นคนไม่ดี เป็นคนไม่มีความกตัญญู เป็นคนด่าพ่อด่าแม่ เป็นคน เอ่อ ชอบทำร้ายคนอื่น ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เป็นคนลักขโมยเป็นคนไม่มีระเบียบไม่มีวินัย
ตะโขด ตะโขด
แบบนี้พลายไม้และพลายน้ำก็จะ
มาหลอกเหรอ
แสดงออกมาให้เห็นเป็นลักษณะของ
ผีหลอก
พูดผี เออ พูดผีปีศาจ
มาหลอกเด็กเมื่อวานผีหลอกวิญญาณ
เออ ผีหลอกเด็กมาหลอกเด็ก
ผีหลอกวิญญาณเหรอ
โอเคนะคะ
แต่ไม่หลอก
ในเรื่องนี้
ผีหลอกคนคน
นะ ในเรื่องนี้นะ เรื่องของพลายไม้และพลายน้ำนะคะ อ่ะ คราวนี้ เดี๋ยว มาเรื่องไหนละ ต่อไปนะคะ คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะ พลายไม้ ให้นักเรียนไปอ่านเองนะคะ นักเรียนไปอ่าน นี่พลายไม้และพลายน้ำ อ้อ คราวนี้เราจะมาดู
ไม่เคยเห็นหน้าใครนะ
อันนึงเนี่ย ที่บอกว่าทำไม อยู่ๆทำไมมันจึงได้ชื่อว่าเป็นกระเช้าสีดา ใครเคยเห็นต้นกระเช้าสีดาบ้าง <coughs> ใครเคยเห็น
พระนางสีดาตกอะตอนที่ทศกัณฐ์มาเอานางสีดา
หืม อ่ะ ถ้างั้น อ่ะ ถ้างั้น พวกเราลองมาอ่านเรื่องกระเช้าสีดาบ้าง อยู่ในหน้า ยี่สิบหก ในหน้า ยี่สิบหก นะคะ ย่อหน้าเกือบสุดท้าย ตรงนี้ลูก หน้า ยี่สิบหก ตรงนี้ ตรงนี้ ดูที่มือคุณครูตรงนี้ นี่ ที่มาของกระเช้าสีดา อ่านพร้อมกันค่ะ นางพลายน้ำเล่าต่อไปว่า เห็นไหมคะ หน้า ยี่สิบหก ย่อหน้าเกือบสุดท้าย เห็นไหม เห็นไหม อย่าเมอ อย่าเมอ เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะเนี่ย
ว่า
ไม่ ไม่อ่านตรงนี้ นางพลายน้ำเล่าต่อไปว่า
ลายน้ำ นางสายน้ำ
หน้า ยี่สิบหก
เล่าต่อไปว่า ก็เป็นกระเช้า
เห็นไหมลูก หนึ่ง เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย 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 ย่อหน้าเกือบสุดท้าย เออ เราอยากจะรู้ว่าที่มาของต้นกระเช้าสีดาเนี่ยมันมาอย่างไร หนึ่ง สอง สาม นางพลายน้ำเล่าต่อไปว่า
เล่าต่อไปว่า
ใช้ออกเสียงดังๆค่ะลูก เล่าต่อไปว่าอะไร พวกเรานี่ไม่ค่อยออกเสียงมันถึงเรียนภาษาไทยไม่รู้เรื่อง อ่านดังๆนี่ไงเนี่ย นางพลายน้ำเล่าต่อไปว่า
นางพรายน้ำเล่าต่อไปว่า เดิมก็เป็นกระเช้า มีเรื่องว่าเมื่อก่อนนานมาแล้ว นางสีดาถูกทศกัณฐ์อุ้มเอาตัวเหาะไปกระเช้าของนางสีดาหลุดลงมากลางป่า กระเช้านั้นเป็นของวิเศษ เทวดาเจ้าป่าเสียดายว่าจะหายไปเสีย จึงช่วยให้ออกรากงอกเป็นเถาแล้วก็มีผลสืบตลอดมาจนถึงบัดนี้ เป็นที่ระลึกถึงนางสีดา
อ่านอีกครั้งหนึ่ง อ่านดังๆ อ่านให้มันเสียงดังเหมือนที่พวกเธอคุยกันเสียงดังในห้องนี่นะ เวลาเธอคุยในห้องเนี่ยครูนั่งอยู่หลังห้องนี่ หูนี่แทบจะระเบิด แต่เวลาที่คุณครูให้อ่านหนังสือทำไมอ่านเบาๆ อ่านดังๆแต่ไม่ตะโกน เข้าใจไหม ตะโกนกับดังนี่ต่างกัน อ่านอีกรอบหนึ่งนางพรายน้ำเล่าต่อไปว่า หนึ่ง สอง สาม
นางพรายน้ำเล่าต่อไปว่า เดิมก็เป็นกระเช้า มีเรื่องว่าเมื่อก่อนนานมาแล้ว นางสีดาถูกทศกัณฐ์อุ้มเอาตัวเหาะไปกระเช้าของนางสีดาหลุดลงมากลางป่า กระเช้านั้นเป็นของวิเศษ เทวดาเจ้าป่าเสียดายว่าจะหายไปเสีย จึงช่วยให้ออกรากงอกเป็นเถา แล้วก็มีผลสืบตลอดมาจนถึงบัดนี้ เป็นที่ระลึกถึงนางสีดา ขันทองว่า ขอฉันไปเล่นบ้างได้ไหม
อ้าว ที่มาของกระเช้า ที่มาของต้นไม้ชนิดนี้ว่า กระเช้าสีดาน่ะมีที่มา มีที่มาจากเรื่องวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะคะ รามเกียรติ์นี่มันมีหลายตอนยาวมาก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  แต่มีตอนหนึ่งนะคะ ตอนหนึ่งเนี่ยทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เนี่ยเป็นกษัตริย์ฝ่ายยักษ์นะเป็นกษัตริย์ฝ่ายยักษ์ ไปตามหานางสีดา นางสีดาเนี่ยเป็นพระมเหสีของใครคะ ของพระรามใช่ไหมเออเป็นพระมเหสีของพระรามคราวนี้ทศกัณฐ์นี่อยากได้นางสีดานี่ไปเป็นเมียนะก็ไปตามหาตามหาพอได้แล้วก็พอจับนางสีดาได้ก็ก็ เหาะมานะ มือหนึ่งก็จับนางสีดา เออไปตลอด ไปตลอด อ่ะเอาฟังมือหนึ่งนี่ก็จับนางสีดาแล้วก็เหาะมาพอเหาะมาแต่นางสีดานี่มีกระเช้าติดมือมาด้วย มีกระเช้าติดมือมาด้วยอ่ะก็พานางเหาะมาบังเอิญว่ากระเช้าของนางสีดานี่หล่น หล่นจากมือนะหล่นจากมือของนางสีดาหลุดลงมากลางป่าหลุดลงมากลางป่าแต่ว่ากระเช้านั้นน่ะเป็น เป็นกระเช้าที่เป็นของวิเศษ นะ คราวนี้เทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาก็บอกอุ้ยเสียดายเสียดายกระเช้าของนางสีดาจัง เทวดาก็เลยช่วยให้กระเช้านั้นเป็นไงคะออกรากงอกออกมาเป็นเถา เป็นเถาวัลย์นะเป็นเถาภาษาอีสานก็คือให้มันงอกมาเป็นเครือเป็นเครือเป็นเถาวัลย์ เพราะฉะนั้นต้นกระเช้าสีดาจึงไม่ใช่ต้นไม้ต้นใหญ่เบ้อเริ่มแต่เป็นต้นเป็นเถา เป็นเถาเป็นเครือเหมือน คล้ายๆกับตำลึงคล้ายๆกับฟักทองอะไรพวกนั้นน่ะเป็นเถาไปแบบนั้นนะคะ อ่ะเสร็จแล้ว ก็งอกออกมา งอกออกมาหล่นลงดินก็งอกออกมาจนกลายเป็นต้นกระเช้าสีดา นะเอาเราไปดูมันมีลักษณะต้นกระเช้าสีดาไหม